สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายจะมาแนะนำนะคะ Tufting gun ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นใน TikTok บ้าง YouTube บ้าง Instagram บ้างนะคะ ว่ามันคืออะไรทรายขึ้นวิดีโอให้ดูนะคะ ตัว Tufting gun เนี่ยนะคะ มันคือตัวที่เป็นปืนสำหรับยิงไปบนผ้า ที่เรามีขึงอยู่นะคะ เพื่อปักเป็นพรมแบบนี้ ใครจะปักเป็นพรมก็ได้ที่มันหนาๆฟูๆอุ้งๆอย่างนี้นะคะ หรือใครจะปักเพื่อตกแต่งผนังก็ได้นะคะ ปักวิธีการปักเราปักจากทางด้านหลังแบบนี้ ตัวปืนเนี่ยจะยิงเป็นเส้นเลยค่ะแต่ไหมพรมที่ออกมาจากทางด้านหน้าเนี่ย มันจะฟู และหนาอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ ความหนาเนี่ยขึ้นมาประมาณเซนครึ่งเกือบสองเซนเลย จากตัวผ้า Tufting gun ถ้าสมมติใคร เอ้ย ฉันอยากได้แล้ว อยากรู้แล้วว่ามันซื้อที่ไหนราคายังไงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีขายในไทย อ่า พูดอย่างนี้แล้วฉันจะซื้อได้ยังไง สั่งใน Lazada ค่ะ Shopee มีแต่แพง สั่งใน Lazada Lazada มีหลายเจ้า ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บวกบวก อ่า บางเจ้าก็ สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย แล้วแต่แนะนำดูเจ้าที่มีคนรีวิว คือได้รับสินค้าจริงๆ ทรายเนี่ยสั่งตั้งแต่เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะ ทรายอ่ะสั่งจากร้านที่ไม่มีรีวิวณตอนนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้มีมีหลายคนเริ่มซื้อแล้วก็รีวิวอยู่ในนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น ซื้อที่มีรีวิว ตอนนั้นทรายซื้อไม่มีรีวิวทรายสั่งร้านแรกสั่งปุ๊บ เกือบรอประมาณอาทิตย์กว่า ไม่ส่งของไม่มีของ โอเค ได้รับการคืนเงิน สั่งใหม่ทำใจสู้ เอ้ย ร้านต่อไปมีแน่นอน สั่งร้านที่สอง สั่งใหม่ สั่งปุ๊บ ไม่มีของเหมือนเดิม และจะให้เราจ่ายตังค์อีกรอบนึง เพื่อที่จะซื้อของที่ราคาสูงกว่านิดนึง แต่มีของแน่นอน ซึ่งเราเฮ้ยไม่ได้ถ้ายู บอกว่าราคานี้มันก็ต้องมีของที่เป็นราคานี้ทำไมคะทรายก็ได้รับเงินคืนกลับมา ต่อมาสั่งรอบที่สามเกือบถอดใจแล้วสั่งรอบที่สามถ้าไม่งั้นจะต้องสั่งออเดอร์จากอเมริกาแล้วสั่งรอบที่สาม สั่งปุ๊บ ได้ของค่ะได้ของได้ตัว tufting มาแถม ตัวที่เป็นปลั๊ก Universal ที่ใช้กับหลายๆประเทศได้ด้วยสำหรับมือใหม่ผู้เริ่มต้นทรายแนะนำนะคะให้ใช้แบบ cut pile คือมันจะมีสองแบบมันมีแบบ cut pile กับแบบ loop pile cut pile คือพอเราพอปืนเนี่ยยิงไปปุ๊บ มันจะมีกรรไกรสอดออกมาเพื่อตัดให้ไหมมันฟูอยู่ข้างนอกแต่ถ้าเป็น loop pile เนี่ยมันจะเป็นพอยิงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ตัดเราจะเดินเครื่องไปเรื่อยๆข้างหลังมันก็จะเป็น loop เหมือนคล้ายๆกับตัว punch needle เลยคือเราไปตัดเอาเองตอนที่เราโอเคจบหนึ่งเส้นตัดเอาเองจบหนึ่งเส้นตัดเอาเองแต่ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะทรายแนะนำง่ายที่สุดก็คือ cut pile แล้วถามเขาเขาจะมี อี ยู U E U S อี ยู เป็นปลั๊กแบบไหนเราอยากได้แบบไหนมันจะมีปลั๊กที่เป็นสามแง่งปลั๊กสองแง่งลองลองเช็คดูกับทางร้านอีกทีนะคะส่วนใช้กับไหมพรมแบบไหนนะคะทรายแนะนำเป็นไหมพรมเส้นใหญ่เพราะว่าอะไรหนึ่ง ใช้ทีเดียวเส้นเดียวจบ แต่ถ้าใครไม่มีซื้อแบบเนี้ยที่เป็นไหมพรมสี่พายไหมพรมธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าอย่างเงี้ย ต้องใช้ถึงสามเส้นสามเส้นในที่นี้หมายความว่าไงเอาสามเส้นอันเนี้ยรวมกันซึ่งเราจะต้องมานั่งเอาทบกันสามเส้นเนี่ยเสียเวลามาก ราคาถูกกว่าจริงเท่ากับว่าต้องใช้เนี่ยถึงสามใจสมมุตินะคะใช้เนี่ยถึงสามใจถึงได้อันเนี้ยหนึ่งใจที่ใช้เส้นเดียวนึกออกไหม ทรายแนะนำให้ใช้อันนี้ ราคาเนี้ยจะอยู่แค่สามสิบแปดบาทต่อหนึ่งม้วนได้ประมาณร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัม อันเนี้ยได้เจ็ดสิบห้ากรัมแต่แค่ยี่สิบแปดบาทแต่คิดดูต้องเอามาทบกันสามครั้งโอเคเรื่องไหมพรมจบไปนะคะแล้วก็เปลืองไหมพรมอย่าลืมว่าสมมติงานเราใหญ่ งานเราใหญ่และเราทำ สีไม่พอไม่ได้ต้องซื้อซื้อเผื่อไว้นิดนึงนะคะยังไงก็ได้ใช้แน่นอนตัวไหมพรมใช้เยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้กับตัว เอ่อ tufting นะคะก็คือตัวผ้า ที่เราจะลองเพื่อที่เราจะเอาตัวปืนเนี่ยยิงเข้าไปตึ๊ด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 เพราะฉะนั้นผ้าที่เฉพาะของเขาเลยคือผ้า monk cloth ตัวนี้นะคะอันนี้เนี่ยทรายซื้อมาในขนาดที่เก้าสิบคูณเจ็ดสิบห้านะคะราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทแต่ทรายมีหนึ่งตัวที่เป็นตัว เอ่ ที่ใช้ระยะยาวเนี่ยคุ้มมากเลย เขาขาย ห้า เมตร หนึ่ง เมตร คูณ ห้า เมตร ในราคา ห้าร้อย กว่าบาท เดี๋ยวทรายจะแปะลิงก์ทั้งสองตัวลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเผื่อใครอยากเลือก ซึ่งถ้าให้ทรายแนะนำน่ะ ซื้อตัว ห้า เมตรดีกว่า เพราะว่าระยะยาวมันคุ้ม เราใช้ เราใช้แน่อยู่แล้ว ถ้าเราซื้อเครื่องมาเราต้องใช้แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวแนะนำ แนะนำตัวนั้น มีอีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังนะคะ เครื่องคนอื่นเป็นไงทรายไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะเครื่องทรายหรือเปล่า ก็คือตัวอะแดปเตอร์ เขาจะให้ตัว Universal ก็จริง แต่ว่า Universal ไม่ได้ช่วยในเรื่องของไฟช็อตไม่ช็อตเนาะ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยทรายเสียบอยู่แค่สองครั้งเท่านั้น <laughs> ตัวอะแดปเตอร์ที่มากับเครื่องนะคะ ครั้งแรก มีไฟขึ้นปัก ที่ตัวปลั๊กที่เราเสียบ โอเคไม่เป็นไรยังใช้ได้ยังได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันประหลาดประหลาดแล้ว ครั้งที่สองเสียบปุ๊บ ไฟดับทั้งบ้านเลยค่ะ คือแบบ เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่านะคะ มันมีเสียงแป๊บเล็กๆเลยก็เอาตัวปลั๊กถอดออกมาสักพักไฟก็มานะคะ ที่บ้านตอนไฟมาตัวอะแดปเตอร์ไม่ขึ้นไฟแล้วก็คือมันพังไปแล้วนะคะ เอาไปถามช่าง ช่างบอกว่ามันระเบิด ตัวชิ้นส่วนอะไหล่ข้างในมันระเบิด มันก็จะมีเสียงก้องแก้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 งนั่นหมายความว่าตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มามันไม่ดี สำหรับทรายนะสำหรับเครื่องทรายแต่ถ้าสำหรับเครื่องคนอื่นทรายไม่แน่ใจนะคะทรายก็เลยซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงในไทยมีขายสามร้อยกว่าบาทนะคะ เพราะว่าเราซื้อเครื่องมา สามพัน อ่ะอะแดปเตอร์สามร้อยเราก็ซื้อได้นึกนึกออกไหมเราอยากใช้งานมันอ่ะก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์ก็ระวังเรื่องอะแดปเตอร์นิดนึงค่ะเช็คให้ดี ต่อมาทำเฟรม เฟรมเนี่ยเดี๋ยววันใดวันหนึ่งเดี๋ยวทรายจะทำเฟรมใหม่และถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ เฟรมเนี่ยเราทำจากไม้ตีกรอบ ใครจะใช้ทำให้เป็นขาลงมาหยุด เป็น stand กับพื้นก็ได้ แต่ว่าของทรายเนี่ยใช้ ซีแคมยึดกับโต๊ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องทำขาทำอะไรทำแค่เฟรมอย่างเดียวนะคะ ใช้ไม้ค่อนข้างหนา แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เอาคอยไว้ยิงผ้า ให้มันขึงอยู่กับตัวเฟรมนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเวลาหน่อยก็เอาตัวแผ่นไม้ระเบียงหรือไม้อะไรแผ่นบางๆ ไม้อัดเจาะรู แล้วก็เจาะรูเฉียงๆใช่ไหมคะ ให้เอาตัวตะปูอ่ะสอดจากข้างล่างขึ้นบน แล้วก็เอาตัวนั้นอ่ะขันสกรูจากบนลงล่างเพื่อยึดให้มันเหมือนมีแง่งตะปูเพื่อที่เราจะเอาผ้าไปเกี่ยว อย่างนั้นก็ได้นะคะ ถ้าใครมีแรงทำโอเค อันนี้เรื่องเฟรมจบไปแล้ว ส่วนเหมือนเดิมเลย เรื่องกาวติดยังไงทำพื้นหลังไงทรายว่ามันเป็นหลักการเดียวกันกับการที่เราทำตัว punch needle ซึ่งการติดผ้ากาวข้างหลังใครจะเย็บแบบนี้ก็ได้นะคะ เย็บขอบ หรือใครจะติดแค่กาว จบอย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้กาวที่เป็นกาวพรมโดยเฉพาะในเมืองไทยนะคะทรายยังหาไม่ได้นะคะ อาจจะต้องสั่งถ้าสั่งสั่งจากอเมริกาของแพงอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะ low cost ให้ถูกลงใช้ของที่มีในประเทศเรานะคะ ตอนนี้ทรายแนะนำเป็นกาวยาง กาวยางเนี่ยร้อยกว่าบาทได้กระป๋องขนาดเนี้ยใช้ได้ใช้ได้หลายเยอะเลยได้หลายทรายทำมาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันแล้วมันก็ยังยังชังยังอยู่ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีทุนทรัพย์นิดนึงทรายแนะนำให้ใช้กาว กาวทากระเบื้องยาง เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะเหม็นน้อยกว่า แต่ว่าวิธีการก็เหมือนกาวยางเลยทาสองด้านรอแห้งนิดหน่อยแล้วก็ประกบกันนะคะ ใครมีทุนทรัพย์ใช้ได้ โอเค ส่วนกรรไกร อย่างสุดท้ายละกรรไกรทรายนี้แนะนำนิดนึงค่ะ กรรไกรเนี่ยทรายแนะนำยี่ห้อพิน สีแดงด้ามแดงอย่างนี้นะคะ คือทรายอ่ะซื้อกรรไกรมาหลายด้ามมากจนแบบ คือใช้ทิ้งใช้ขว้าง คือมันมันไม่คมอ่ะ มันตัดไปแล้วมันเจ็บนิ้วเจ็บมือนะคะทรายก็เลยมาเจอตัวนี้ ประมาณสี่สิบกว่าบาทยี่ห้อพิน คือใครจะใช้อย่างอื่นก็ได้ เห็นปลายไหมคะ ปลายมันจะโค้งแบบนี้ เวลาเราตัดเราแต่งเราเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัดแต่ง มันก็จะง่ายเข้าง่ายกว่า แล้วก็คมมากๆเลยทรายถูกใจมากเลย คือจากนี้ไปนะคะทรายจะใช้ยี่ห้อนี้อย่างเดียวเท่านั้น คือลงทุนครั้งเดียวได้ใช้ตลอดชีวิตนะคะ ตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่รู้ แต่คือมันมันลงทุนครั้งเดียวอะถ้าไม่งั้นก็ซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนกันไกลหลายรอบมากเลย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบใครถูกใจนะคะ ก็ลองไปซื้อหามาทำกันดูได้นะ อ่า เดี๋ยวถ้ารอบรอบหน้าเดี๋ยวทรายจะมีรีวิวตัว Tufting gun วิธีการใช้ วิธีการทำชิ้นงานขึ้นมานะคะ อันนี้ทรายมารีวิวตัว Tufting ตัวปืนคร่าวๆก่อน ถ้าใครสนใจนะคะ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวทรายจะเอามาบอกนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย